คอนโดเพดานสูง สามจุดหก เมตร พร้อมพื้นที่ Cloud Space อเนกประสงค์ไม่เหมือนใคร ส่วนกลางอัดแน่นแบบ Double Sky Facility สายฟิตเนสถูกใจแน่ๆนะครับ เพราะที่นี่มีทั้ง Boxing Battle Rope ห้องโยคะ Bike Studio ก็มีสระว่ายน้ำก็ใหญ่ ฟิตเนสก็แน่น ห้องฟังก์ชันดีพร้อม Fully Furnished เริ่มแค่ หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านเท่านั้น สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ First Impression วันนี้นะครับ ผมอยู่ที่อีกหนึ่งโครงการที่ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นแบรนด์คอนโดมิเนียมที่หลาย ๆ คนให้ความสนใจมากนะครับ ที่นี่คือ Flexi รัตนาธิเบศร์นะครับจาก Sena Development นะ Flexi คืออีกหนึ่งแบรนด์ที่ตอนนี้ทาง Sena Development เนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็มุ่งที่พัฒนาโครงการ Flexi ในหลาย ๆ ทำเลนะครับด้วยความที่เขาเป็นโครงการที่จับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่นะให้ Facility ที่มีความโดดเด่นมาก ๆ แล้วก็ที่นี่เองเนี่ย Flexi รัตนาธิเบศร์เนี่ยอยู่ติดกับถนนรัตนาธิเบศร์ห่างจากสถานี เอ็ม อาร์ ที บางกระสอแค่ สองร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มีความน่าสนใจคือที่นี่เขามีพื้นที่ที่เขาบอกว่าเป็น Cloud Space นะฮะ พื้นที่อเนกประสงค์ที่ให้ใช้พื้นที่ความสูงที่เป็นประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะฮะ โครงการโดยทั่วๆไปเนี่ยเขาก็ให้ความสูงถึง สาม เมตรแล้ว แต่ที่นี่ความน่าสนใจคือห้องที่เป็น Cloud Space เนี่ยความสูงมากถึง สามจุดหก เมตรเลยทีเดียวนะครับ พร้อมกับ Facility ที่ต้องบอกว่าโอ้โหเด็ดสุดในด้านนี้เลยครับ รัตนาธิเบศร์ในวันนี้นะครับเรียกว่ากลับมาคึกคักขึ้นอีกครั้งหลังจากที่รถไฟฟ้าสายสีม่วง สามารถเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินที่สถานีเตาปูนได้แล้วนะครับรวมถึงการมาของรถไฟฟ้าสายสีชมพูที่เชื่อมต่อกันที่สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี ซึ่งจุดเชื่อมต่อ interchange สายสีชมพูเนี่ยห่างจากตัวโครงการไปแค่หนึ่งสถานีเท่านั้นนะครับ เฟล็กซี่ รัตนาธิเบศร์เนี่ยเป็นตัวโครงการเรียกว่าโดดเด่นติดถนนใหญ่ ไม่ต้องเข้าซอยนะครับจะเดินทางไปไหนก็ง่ายนะครับห้างเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์เนี่ยห่างออกไปแค่นิดเดียวนะเรียกว่าเดินไปได้อย่างสบายๆนะครับนอกจากนี้แหล่งการใช้ชีวิตในย่านนี้ก็เพียบเลยนะครับทั้งกลางวันแล้วก็ตลาดกลางคืนอย่างตลาดนกฮูกเนี่ยก็เป็น night market ที่คนในย่านนี้เป็นที่นิยมเอามากๆเลยครับซึ่งอยู่ก็ไม่ไกลเลยนะ ต้องบอกเลยนะครับที่ Flexi รัตนาธิเบศร์เนี่ยเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการในย่านนี้ที่ให้พื้นที่ Facility เนี่ยเรียกว่าจัดมาครบหลากหลายกิจกรรมมากๆนะครับตั้งแต่พื้นที่ด้านล่างเนี่ยที่เป็น Flexi Lounge นะครับก็คือส่วนของ Lobby นะรวมถึงมีพื้นที่ที่เป็นห้อง Meeting Room เนี่ยส่วนที่บริเวณชั้น เจ็ดเนี่ยเขาจัดให้เป็นห้อง Co-working Space นะมีพื้นที่ให้คุณนั่งทำงานนะส่วนที่เป็นไฮไลท์คือที่ชั้น สามสิบห้า แล้วก็ชั้น สามสิบหก นะฮะถ้าใครเป็นสาย Active นะสายชอบออกกำลังกายเนี่ยผมว่าที่นี่เองเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคอนโดมิเนียมที่ให้ฟังก์ชันต่างๆของการออกกำลังกายเนี่ยครบมากๆนะครับอย่างที่บริเวณด้านหลังเลยเนี่ยเขาก็จะมีห้องที่เขาจัดไว้เป็นห้อง Dance and Yoga Studio นะครับรวมถึงใครที่ชอบต่อยมวยนะที่นี่มี Boxing Gym นะฮะรวมถึง Battle Rope ด้วยเอาไว้ให้คุณออกกำลังกายแบบ cardio หนักๆนะส่วนห้องที่เป็นห้องฟิตเนสหลักๆนะครับเขาก็จะแยกไปในในส่วนของห้อง Bicycle Room นะฮะส่วนชั้น สามสิบหก เนี่ยขึ้นไปนะต้องบอกเลยว่าเป็น สระว่ายน้ำที่สวยมากๆนะครับ ด้านนอกเนี่ยเป็นสระว่ายน้ำขนาดถึง ยี่สิบ เมตรนะ ให้คุณว่ายออกกำลังกาย รวมถึงถ้าเกิดมีลูกมีหลานเนี่ยก็สามารถมาเล่น kids pool ได้อยู่ในโซนเดียวกันนะฮะ และที่สำคัญนะที่นี่เขายังมี rooftop นะที่ที่ทำเป็นโซน party zone นะครับ มีส่วนที่เป็นออร์แกนิกนะครับ สามารถออกมาขอใช้บริการจัดปาร์ตี้ที่ outdoor ก็ได้ด้วย อันนี้หนึ่งความพิเศษที่โครงการ Flexi รัตนาธิเบศร์จัดมาให้แบบเต็มๆครับ และอีกหนึ่งห้องนะครับที่มีความน่าสนใจที่นี่คือห้อง Sunset Club นะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะจัดปาร์ตี้วันเกิดเล็กๆนะฮะ ก็สามารถขอใช้ห้อง Sunset Club เนี่ยนะครับ อารมณ์ของเขาเหมือนห้องที่เป็นห้องจัดเลี้ยงห้อง Sky Lounge นั่นแหละ มีพื้นที่ที่สามารถให้คุณเตรียมพวกอุปกรณ์เตรียมเครื่องดื่มอะไรได้ รวมถึงมีที่ล้างแก้วล้างอะไรให้เรียบร้อยเลยนะฮะ ในห้อง Sunset Club เองเนี่ยเขาก็จะมีส่วนของโต๊ะพูลนะฮะก็รวมกันเลยห้อง Sunset Club แล้วก็ Gaming Room นะฮะ และอีกหนึ่งห้องที่มีความน่าสนใจในโครงการเองนะฮะ มี Flexi Studio ครับ เราสามารถทำเวิร์กช็อปจัดต่างๆได้หรือว่าทำเป็น broadcast ถ่ายไลฟ์เพราะว่าห้องเขาเนี่ยมีการเก็บเสียง มาดูห้องตัวอย่างของโครงการกันบ้างนะครับ ต้องบอกว่าห้องที่เนี่ยมีความพิเศษหลาย ๆ อย่างนะ อย่างเข้ามาแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมสัมผัสได้เลยก็คือความสูงของห้องนะครับ ห้องที่นี่ความสูงมาตรฐานอยู่ที่ สาม เมตรเลยทีเดียวนะ ด้วยความที่เป็นเสนา Development นะเฟอร์นิเจอร์หลาย ๆ อย่างเนี่ยเขาถูกพัฒนาด้วยไอเดียของความว่า made from her นะฮะ คือไอเดียของการดีไซน์เฟอร์นิเจอร์ที่คิดแบบละเอียดแบบรอบคอบนะฮะ ใส่ใจลงรายละเอียดแบบผู้หญิงผู้หญิงอะเฟอร์นิเจอร์ชิ้นแรกที่เราเห็นในด้านนี้ก็คือตู้ที่เป็นตู้เก็บรองเท้านะฮะ แต่ก็มีฟังก์ชันที่สามารถใส่ของได้ วางกุญแจ วางกระเป๋าตังอะไรบนนี้ได้นะฮะ แล้วก็มีพื้นที่ที่เอาไว้เสียบพวกร่มต่างๆ ตรงนี้ให้ด้วย โครงการเนี่ยเขาติดตั้งตัว digital door lock มาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ อย่างเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นโต๊ะทานข้าวตรงนี้นะฮะก็มีการให้มาด้วยเหมือนกันเป็นเฟอร์นิเจอร์แบบลอยตัวรวมถึงเก้าอี้ทานข้าวด้วย ห้องนี้ สามสิบเอ็ด ตารางเมตรนะ แต่ว่าพอจัดฟังก์ชันแบบนี้มา ผมรู้สึกว่าห้องมันค่อนข้างโล่งบวกความสูงที่ได้เข้าไปอีกก็รู้สึกว่าห้องนี้โอ้โหสบายๆเลยฮะ ตัวโซฟาตัวนี้ครับเป็นโซฟาแบบสองที่นั่งนะครับ ก็ให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ รวมถึงโต๊ะที่เป็นโต๊ะวางทีวี sideboard แบบนั้นด้วยนะครับ ด้านในเนี่ยเขาออกแบบให้เป็นพื้นที่ส่วนของครัวนะครับ อันนี้แต่ว่าข้อดีของเขานะคือเขาให้ครัวแบบครัวปิดด้วยนี่ นี่เขาก็มีการติดตั้งกระจกบานสไลด์แบบสองตอนมาให้นะฮะ ก็ค่อนข้างโอเคนะสำหรับใครที่ชอบทำอาหารนะครับ รวมถึงเคาน์เตอร์ที่เป็นเคาน์เตอร์ครัวนะ อันนี้ top pin สังเคราะห์ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีเตาไฟฟ้ามี hood อันนี้เขา built-in มาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เป็นชั้นวางของวางจานอะไรได้ให้รวมถึงชั้นแขวนนะฮะที่เป็น accessory อะไรพวกนี้นะครับ ถัดมาด้านหลังอันนี้ไม่ค่อยเห็นนะ แต่ว่าห้องนี้เขาเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เอาไว้เก็บของเพิ่มเติมได้ ด้านนอกเนี่ยจะสามารถเปิดออกไปเป็นระเบียงนะครับ อันนี้ก็เป็นระเบียงที่สามารถออกไป ตากเสื้อผ้าได้นะฮะหรือว่าจะออกไปยืนชมวิวรับอากาศได้นะฮะส่วนพื้นเนี่ยตรงนี้เลือกใช้พื้นที่เป็นพื้นกระเบื้องก็ทำความสะอาดเช็ดถูง่ายๆเลยนะฮะสำหรับห้องนอนเนี่ยเขาก็ออกแบบมาให้เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่สามารถทำงานได้ด้วยนะเพราะว่าอย่างเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นโต๊ะทำงานแบบนี้โครงการเขาให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างตรงนี้ครับผนังเนี่ยเขาก็ทำเป็นกระจกเรียกว่าเกือบๆให้ความสูงเต็มแบบสามเมตรเลยนะอันนี้คือในวันที่อากาศดีๆนะแสงดีๆเนี่ยผมว่าเปิดผ้าม่านออกไปหมดนะแสงเข้ามาในห้องแบบทำงานได้อย่างสบายๆโดยที่ไม่ต้องเปิดไฟด้วยซ้ำอันเนี้ยเรียกว่าเป็นการช่วยประหยัดการใช้พลังงานได้นะครับตัวเตียงเนี่ยก็เป็นดีไซน์เฟอร์นิเจอร์ที่เป็นแบบ made from her เหมือนกันนะครับมีรายละเอียดในเรื่องของส่วนหัวเตียงนะครับแล้วก็มีพื้นที่เก็บของที่ฐานเตียงอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่ผมชอบนะฮะในหลายๆโครงการของเสนาดีไซน์ฐานเตียงแบบนี้นะครับก็เรียกว่าตอบโจทย์การใช้งานจริงๆนะฮะตู้เสื้อผ้าอันนี้ห้องนี้นะครับเขาให้ตู้เสื้อผ้าแบบเปิดมาสองบานนะ ค่อนข้างใหญ่นะสำหรับผมค่อนข้างชอบนะฮะเพราะว่าสังเกตว่าเนี่ยพอเขาให้ความสูงห้องที่สามเมตรแล้วเขาบิ้วมาเกือบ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 สามเมตรนะแล้วก็มีด้านบนที่สามารถเอาไว้วางของที่ไม่ค่อยได้ใช้สำหรับห้องน้ำนะครับจะอยู่ภายในห้องนอนนะครับอันนี้ทางเสนาเนี่ยเขาก็ให้อุปกรณ์ต่างๆเรียกว่ามาค่อนข้างครบเลยทีเดียวนะฮะสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้าตัว hand shower อะไรเป็นของคอตโต้ทั้งหมดเลยนะครับ ครับแล้วมาดูอีกหนึ่งห้องที่มีความน่าสนใจไม่แพ้กันนะฮะห้องนี้เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งห้องที่น่าจะเป็นจุดขายของโครงการด้วยเหมือนกันนะฮะเพราะห้องนี้คือห้องแบบ two bedroom ประมาณสักห้าสิบสองตารางเมตรนะฮะแต่ว่าความพิเศษของเขาคือเขาได้ความสูงพิเศษเป็นห้องแบบ cloud space นะฮะซึ่งไอเดียของห้องนี้เขาจะให้ผู้อยู่อาศัยเนี่ยสามารถกันอยู่ได้มีความรู้สึกเหมือนบ้านนะฮะความรู้สึกเปิดโล่งเพราะอย่างห้องปกติที่เราไปดูกันเนี่ยความสูงเขาก็ให้มาถึงสามเมตรแล้วนะก็เรียกว่ามีความสูงเป็นพิเศษกว่าโครงการทั่วๆไปในย่านนี้เลยทีเดียวนะครับโครงการเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับพวกช่องแสงเพราะฉะนั้นตรงนี้โครงการเขาก็ทำแบบเป็นกระจกผนังกระจกเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ถ้าเกิดเราเปิดผ้าม่านออกนะครับเต็มที่เนี่ยความสูงเกือบเกือบสามเมตรเนี่ยเขาก็ให้กระจกเกือบเกือบเต็มนะแล้วก็ตรงมุมด้านนี้นะครับโซฟาตัวนี้เขาให้นะเป็นโซฟาแบบนั่งสักสามที่นั่งด้านนอกเนี่ยเป็นผนังกระจกอีกเหมือนกันนะซึ่งตรงนี้เปิดเป็นประตูออกไปที่ระเบียงที่อยู่ด้านนอกได้นะครับเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่เป็น fully furnished นะที่ให้เฟอร์นิเจอร์ทั้ง built in แล้วก็ลอยตัวหลายๆชิ้นเนี่ยให้มาค่อนข้างครบเลยทีเดียวในย่านนี้นะครับมาดูกันต่อนะฮะสำหรับแปลนห้องนี้เนี่ยตัวครัวกับห้องน้ำเนี่ยอยู่บริเวณกลางห้องนะครับเขาก็ออกแบบตรงพื้นที่ที่เป็นส่วนใช้งานนะครับนี้เป็นแบบประตูกระจกบานสไลด์นะครับทำให้การใช้งานพื้นที่ครัวหรือห้องน้ำเนี่ยก็สามารถกั้นโซนการใช้งานได้เป็นสัดเป็นส่วนมากยิ่งขึ้นแล้วก็ถ้าเกิดทำอาหารนะก็ไม่ต้องกลัวเรื่องกลิ่นนะครับรบกวนมากเท่าไหร่ สำหรับห้องนี้นะครับพื้นที่ที่เขาบอกว่าเป็น Cloud Space เนี่ยเรียกว่าเป็นหนึ่งจุดเด่นของโครงการนี้เลย เพราะว่าไอเดียของเขาเนี่ยพื้นที่ Cloud Space เนี่ยเราจะได้พื้นที่พิเศษนะอันนี้ก็ค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียวนะฮะโครงสร้างตรงนี้บอกได้เลยว่าแข็งแรงขึ้นมานั่ง สองสาม คนได้สบายๆนะฮะความสูงห้องปกติเนี่ยอยู่ที่ สาม เมตรนะแต่ว่าพอเขาเติมพื้นที่ที่เป็น Cloud Space ไปเนี่ยห้องเนี้ยมันจะได้พื้นที่ความสูงถึง สามจุดหก เมตรนะฮะ อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้แถมเฟอร์นิเจอร์ในห้องนี้ให้ แต่ว่าทางโครงการเนี่ยเขาก็แต่งให้ดูนะครับว่าห้องนี้ถ้าเกิดเราจะจัดฟังก์ชันเป็นห้องนอนนะครับเขาก็วางเตียงแบบ สาม ฟุตเข้าไปนะฮะ สังเกตว่าตรงนี้มันจะมีพื้นที่ส่วนของผนังที่อยู่ด้านนอกเนี่ยยื่นเข้ามานิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดวางเตียงใหญ่กว่านี้อาจจะติดนะครับอ่ามาดูในส่วนของห้อง Master Bedroom ที่อยู่ในห้องแบบ two bedroom กันนะครับ อันเนี้ยเข้ามาแล้วก็รู้สึกถึงความโปร่งนะครับ เพราะว่าความสูงอย่างที่บอกคือห้องนี้ความสูงมาตรฐานก็คือ สาม เมตร ทั้งโครงการเลยนะ เรียกว่าเป็นความสูงที่ดีกว่าหลาย ๆ โครงการในย่านนี้เยอะมาก ๆ นะครับ ในราคาเฉลี่ยที่อยู่ประมาณสัก แปดหมื่น บาทนะฮะ แล้วก็ได้ fully furnished ผมว่าโอ้สเปคห้องแบบคุ้ม ๆ เลยนะฮะ ส่วนตู้ที่เป็นตู้เสื้อผ้านะ ตรงนี้นะครับก็มีฟังก์ชันเอาไว้เก็บของอะไรต่างๆ ที่เป็น accessory แล้วกันนะผมว่าอย่างนี้นะฮะ เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นบานเปลือยนะครับ ห้องที่เป็นห้อง master bedroom เนี่ยเขาจะมีประตูที่เป็น double access สามารถเปิดไปในส่วนของห้องน้ำด้วยด้านในได้นะครับ
Flexi คือโครงการที่ต้องการตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ ที่มองหาการใช้ชีวิตที่ยืดหยุ่นได้อย่างมีอิสระในการใช้ชีวิตนะครับ ตามแนวคิด Flexi Your Life ที่ให้พื้นที่ส่วนกลางและสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบ ทั้งการพักผ่อน การทำงาน การดูแลสุขภาพ แล้วก็ไลฟ์สไตล์นะครับ เห็นส่วนกลางเพียบแบบนี้นะครับ ค่าส่วนกลางเขาเนี่ยก็เรียกว่าเบาๆครับ แค่ สามสิบเก้า บาทต่อตารางเมตรเท่านั้น และให้อิสระในการเดินทางที่ไม่ว่าคุณจะขับรถหรือว่าใช้รถไฟฟ้าเข้าเมืองเนี่ยก็ครบเอามากๆนะครับ พร้อมกับฟังก์ชันห้องที่โดดเด่นไม่เหมือนใครในทำเลนะครับ ด้วยพื้นที่อเนกประสงค์ Cloud Space ซึ่งให้ความสูงโปร่งมากถึง สามจุดหก เมตรนะครับ การตกแต่งห้องเนี่ยก็ให้มาแบบ fully furnished ครบแล้วก็คุ้มมากๆนะครับ โครงการเนี่ยเตรียมเปิด Grand Opening วันที่ ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบหก มีนาคมนี้นะครับ ห้องเริ่มต้นแค่ หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านเท่านั้น ส่วนลดสูงสุดให้มากถึง สามแสน บาท พร้อมฟรีทุกค่าใช้จ่ายวันโอน ฟรีเครื่องใช้ไฟฟ้าให้อีก สาม รายการเลยทีเดียวนะครับ
Flexi Your Life ใช้ชีวิตยืดหยุ่นได้ตามใจ ให้คุณได้เป็นตัวเองอย่างเต็มที่ในทุกด้านของชีวิต